เสริมจมูกอย่างไรให้ปัง การผ่าตัดมีกี่วิธี และวิธีไหนที่เหมาะกับคุณ คลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันครับ ในปัจจุบันการทำศัลยกรรมจมูกเป็นศัลยกรรมที่ยอดฮิตผู้คนให้ความนิยมมากที่สุด สวัสดีครับ ผมหมอเอ้ นายแพทย์ Athit ผมมีประสบการณ์ด้านการเสริมจมูกมามากกว่า หก ปี และเสริมจมูกมาไม่ต่ำกว่า หกพัน เคส วันนี้ผมจะมาเล่าว่าการผ่าตัดเสริมจมูกทำอย่างไรได้บ้างนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการเสริมจมูกแบบ close หรือว่าการเสริมแบบมาตรฐาน การเสริมแบบ close เนี่ยเราจะเปิดแผลที่จมูกแค่ฝั่งเดียว วิธีนี้จะสามารถทำได้ง่าย ไม่ซับซ้อน ใช้เวลารวดเร็ว การบวมช้ำก็จะน้อยกว่า วิธีนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการเสริมแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องการความพุ่งโด่งมากๆ หรือว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของจมูก ส่วนวิธีที่สอง ซึ่งเป็นวิธีที่หมอทำค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือ semi open คำว่า semi ก็แปลว่ากึ่งๆ ก็ยังไม่ใช่การเสริมแบบ open อยู่ดี semi open เนี่ย หมอจะเปิดแผลที่จมูกทั้งสองข้าง ทั้งข้างขวาแล้วก็ข้างซ้าย วิธีนี้จะดีกว่าการเสริมแบบ close ยังไง วิธีนี้จะช่วยให้เราสามารถเลาะพังผืดได้มากกว่า เราจะสามารถแต่งปลาย interdome ได้ การแต่งปลาย interdome ก็คือการที่เราจะเย็บกระดูกอ่อน ที่จมูกเนี่ยจะมีกระดูกอ่อนอยู่สองฝั่ง เป็นรูปโดม วิธีการเสริมแบบ semi open เนี่ยทำให้เราแต่งปลายได้เรียวเล็กลงสำหรับคนที่ต้องการปลายที่พุ่งมากกว่า ส่วนการเสริมจมูกวิธีที่สาม การผ่าตัดวิธีที่สาม ก็คือการผ่าที่เรียกว่า Open หลายคนก็คงจะพอเคยได้ยินอยู่แล้ว การเสริมจมูกแบบ Open เนี่ยเราจะเปิดแผลที่จมูกทั้งสองฝั่งเลย ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา แล้วเราจะเปิดกรีดแผลที่ฐานของจมูกด้วย การที่เราทำ Open เนี่ยเราจะเห็นสรีระโครงสร้างภายในของจมูกได้ทั้งหมด ว่ามีความเบี้ยว ความเอียง ความคดยังไง สำหรับคนที่เคยผ่าตัดมาก่อนแล้วเบี้ยวทุกครั้งเลย แก้ยังไงก็ไม่หาย วิธีนี้ก็จะช่วยแก้ได้ ทำให้เราเห็นโครงสร้างภายใน หรือว่าคนที่เคยฉีดสารเหลว คนที่เคยฉีดฟิลเลอร์ หรือว่าพวกซิลิโคนเหลวมาก่อน เราก็จะสามารถเลาะออกได้มากกว่า เคสที่มีผังผืดแน่นหนา ก็จะทำให้เราเคลียร์พวกผังผืดนี้ได้ดีกว่า และสำหรับคนที่ต้องการให้ปลายเรียวเล็กลง การเปิด open เนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้เราแต่ง interdome เย็บกระดูกอ่อนปลายได้เรียวได้สวยงามยิ่งขึ้น สำหรับคนที่จมูกสั้น วิธีการที่เราทำ open ก็จะใช้ในการยืดผนังกั้นห้องจมูกได้ เสริมจมูก open เนี่ยถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ ควรจะทำโดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญ คลิปนี้ก็คงจะพอไขข้อข้องใจว่าการผ่าตัดเสริมจมูกเนี่ยมีกี่แบบ แล้วก็คุณเหมาะกับการเสริมจมูกแบบไหนได้บ้างนะครับ สำหรับคลิปหน้าใครอยากให้หมอพูดเรื่องอะไรให้ฟังก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เราก็จะมาคุยกันต่อในคลิปถัดไป